สวัสดีค่ะ อุ๊ย <laughs> เรากำลังจะไปไหนกันเหรอคะ
ไทเป
เอ้ยเดี๋ยวนี้ไม่ไทเปแล้วนะ อยู่นาน อยู่นานกลายเป็นไทเปแล้ว
ใช่เหมือนที่ฉันที่เซ็นหน้าห้องฉันพูดว่าไต้หวันจะไม่พูดว่าไต้หวันนะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปไทเปกันนะคะ ไทเปรอบสิบโมง ยี่สิบแปดอ่ะข้างบน ตอนนี้เราอยู่ที่ เอ่อ ที่รถไฟที่ไถหนาน เราใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบกว่านาที แล้วก็เดี๋ยวไปไทเปกัน ไปเจอกันที่ไทเปจ้า
เสม็ดนะครับจังหวัดชลบุรี อ่า
อ๋อค่ะงั้นเดี๋ยวเดี๋ยว
ซึ่งในส่วนตรงนี้เนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปถามที่สภเองก็ได้ค่ะยังไงขอบคุณที่โทรมาแจ้งนะคะ
อ่า อ่าเดินทางเข้ามาเลยครับแต่ถ้าไม่เดินทางเข้ามาเดี๋ยวผมออกหมายเรียกตัวไปครับไม่ต้องห่วงเนาะ
ได้ค่ะขอบคุณมากค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ อีเหี้ยอีดอกมึงมันกะหรี่เวท
ว่าอยู่ดีๆก็โดนมิจฉา
ไม่ คือตอนแรกอะนางพูดชื่อนามสกุลฉันถูกฉันก็เลยอยากอยากอยากรู้ไว้ก่อน อืมอืม อืม เออใช่
ระหว่างที่เรากำลังรอรถไฟ
เสียเวลา
<laughs> ระหว่างที่เรากำลังรอรถไฟนะคะ ก็มีบุคคล
เออ
โทรเข้ามา
ใช่ใช่
อ้างตัวเป็นตำรวจท่านหนึ่ง แล้วก็บอกว่าเนี่ยคุณมีการแบบว่าจอง เอ้ยไม่ใช่
ส่งคลิปเสียงมาแม่ฉันจะไปแจ้งความไว้
ไปแบบว่า เอออะไรนะเช่าบ้านไว้ที่ที่นี่ตึ๊ดๆหรือเปล่า
ที่สภเสม็ดชลบุรีหรือเปล่า
เออ แล้วแล้วเขาบอกว่า เนี่ยแบบว่ามีคนมาแจ้งความไว้ว่าคุณน่ะ แบบว่าไปอะไรบุกรุกบ้านเอา something โดนเข้าไปหนึ่งงงมาก
ตอนนี้เรากำลังอยู่ไหนกันคะ
เรากำลังจะไปเทาเหยียน airport ใช่ไหม
ใช่
รอดูที่ airport กันนะคะแต่ไม่มีอะไรเลย
นั่งรถไกล
เออ นั่งรถอยู่ เราจะนั่งรถกันประมาณ ชั่วโมงสี่สิบสี่สิบนาทีสี่สิบนาทีเพื่อที่จะไปเทาหยวน airport นะคะ แล้วเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินแถวนั้นกัน รอดูว่าจะมีอะไรกินหรือเปล่านะคะ ตามติดชีวิตเซเลบขั้นหนึ่ง
อันนี้จะเป็น part ที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้แต่ว่าเพิ่งจะเริ่ม day one เอง
จะเริ่มเร็ว
แล้วเราก็ยังอยู่ที่สถานีเอ้ยยังอยู่ที่สนามบิน
ใช่ สนามบิน Terminal สองที่เขาทำใหม่ใช่ไหม
ปกติ อี วี เอ จะต้องมาลงที่ terminal สองแล้ว terminal ใหม่
ใช่
pan ให้ดู pan ให้ดู
สวยมากไฮโซ
pan ให้ดู
ไฮโซ ไฮโซสุด
คือฉันเปลี่ยนกล้องไม่เป็นฉันก็เลยคิดว่าต้อง pan แบบนี้ <laughs> เออฉันก็คิดว่าอย่างนั้นก็เลย
ๆ
pan แบบนี้
ไฮโซไฮโซมากทุกคน แล้วมันก็มีที่นั่งเยอะมาก
อื
very good เลย
ม สะอาดสะอ้านเหมือนเกาหลีเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีทำไม
ตอนนี้เราเพิ่งไปรับพี่ชายมา แล้วก็อันนี้ก็เป็นเห็นวิวไทเปวันโอวันด้วย อันนี้คือสถานีซีนอีอันเหอ
ตาดา ที่นี่โอ้โหใช่ใช่ใช่
ใช่แล้วเราก็กำลังจะเดินไปข้างหน้าเรื่อยๆเพื่อจะไปโรงแรม
พอลงมาแล้วก็เห็นไทเป
วัน ใช่ใช
อีหลิงอีเลย
่
เลิศใหญ่มากตรงนี้
โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย ว่า
นี่เหมือนร้านที่ไทยเลยจึ้งไม่จึ้ง
หมุนสมบัติหนึ่ง แล้วแบบไฮโซมากไฮโซมากดูดูดูอันนี้ดูนี้
แต่ว่านางมี condition
อ๋อใช่แต่ว่าก็คือมันกินได้สองชั่วโมง แล้วก็ต้องสั่งคนละ at least ห้าร้อย อันนี้คือ condition ที่ ที่เขาบอก
แล้วแล้วนางก็มีค่าเปิดหม้อคนละร้อยแปดสิบแปด
อ๋อ อ๋อแล้วแบบแต่ว่าถ้าสมมติสั่งเป็นเซตอ่ะเขาจะไม่เอาไม่เก็บค่าเปิดหม้อ
ไม่ไม่กินค่ะ แล้วเราอ่ะก็เพิ่งจะสั่งอันนั้นไปมันคือว่าไต้หวันสิบแปดเบียร์สิบแปดวันก็คือเป็นเป็นเบียร์ที่แบบว่าอารมณ์เหมือนไม่รู้ว่าหมักมาสิบแปดวันหรือว่าแต่ว่าเขาบอกว่าเป็นเบียร์ที่อร่อยของไต้หวันคือถ้ามาแล้วต้องลอง
เออ ใช่เดี๋ยวรอชิมนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหน
ตอนนี้เราอยู่ซีเหมือนค่ะ แต่ว่าฝนตกไม่ไหวเลย
สภาพเป็นยังไงบ้าง
สภาพก็คือชื้น
อ้าวผายมือผายมือแนะนำแนะนำแนะนำ
ทุกอย่างยังเหมือนเดิมอ๋อไม่ใช่เหมือนเดิมเพราะยังไม่เคยพามา แต่ว่าถ้าแบบเคยมาสักสามสี่ปีที่แล้วมันยังเหมือนเดิมอยู่ยังไม่ค่อยมีอะไรแต่ว่า
เออ ร้านรวงปิดไปเยอะไหม
ไม่ค่อย มันก็ยังแบบอ๋อแต่ว่าเหมือนครั้งแรกที่มาไม่มี Uniqlo
อ๋อ
อันนี้มี Uniqlo
ก็อัปเดตแฟชั่นใหม่อีกทีนึง
ใช่
นี่นี่นี่วันบอยด้วย
อ๋อใช่อันนี้มีวันบอยวันบอยก็จะขายพวกเสื้อกันยูวีอะไรพวกนี้แล้วก็หมวกกันยูวีที่แบบว่าแห้งอะไรวะแห้งเร็วอะไรอย่างเงี้ย
เออนี่นี่นี่ร้านนี้ร้านนี้
วันบอยค่ะ
ร้านนี้ร้านนี้
เป็นแบรนด์ของไต้หวันที่แบบว่า
ที่คนเขาชอบใช้กันใช่ไหม
ใช่ ก็จะมีแบบว่าวันบอยแล้วก็จะมี ยู วี ร้อยที่คนใช้กันแบบเยอะ
เออเนี่ยค่ะอันเนี้ยอันอันเนี้ยใส่
โอ้ยมีเซเว่นด้วย
ยู วี ร้อยอยู่
เออใช่ค่ะเป็นนางแบบเหรอพรีเซนเตอร์
เนี่ยแล้วก็พวกแบบร้านอาหารข้างทางฉันเดินไปถ่ายหน่อยฉันเดินไปถ่ายหน่อย
สวยนะที่แบบ
อันอัน เริ่ม day สองเหรอ
ชนเหรอคะ ตอนนี้เรากำลังจะไปกินโจ๊กกันค่ะ แต่ว่า เดินมาเจอตลาดก่อนเลยแวะซะหน่อย
อืม ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านข้าวต้มหมูกรอบ
โจ๊กใช่ อันนี้คือมีชื่อ นี่นี่นี่อันนี้ อันนี้แล้วที่หลังก็สั่งมัว
เออจิ้ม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 ร้านก็จะเป็นร้านจีนจีนเชงเชงหน่อยก็ป้าก็จะแบบทำตรงนี้เลย คนก็ยังต่อแถวกันอยู่ จริงค่ะจริงใจ
ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ อ่านไม่ออกด้วยฟอฟอรี่หาฟอรี่ฮอล
ปอ
historical block นะคะ มีที่ให้ถ่ายรูปแล้วก็เป็นแบบว่าทำเหมือนเป็นเมืองเก่าๆ ให้แบบว่านักท่องเที่ยวได้ดู แต่เหมือนว่าถ้าเราเข้าไปทางอื่นอาจจะต้องเสียตังค์หรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่เหมือนร้านมันยังไม่ค่อยเปิดกันเลย ดูข้างใน อ๋ออันนี้เหมือนเป็น มีพวกจัดนิทรรศการจ้า นิทรรศการอ๋อแปลว่าแต่ละบล็อกมันคงเป็นนิทรรศการที่แบบว่า
ไม่เหมือนกัน
แตกต่างกันใช่ อันนี้คือพามาดูใน historical block นะคะ Western Taipei City เขาก็จะจัดแบบพวกเป็นนิทรรศการก็คือเหมือนแบ่งเป็นห้องห้องอะไรอย่างนี้ แล้วแต่ละห้องก็จะมีประวัติศาสตร์ของที่นี่อยู่
每一年十月二二啊，
อันนี้ก็จะเป็นเข่งใดๆ
很热闹，对不对？这个今年在现在生活还没有以前热闹。我们就那一天是学校下午都要上课，然后那时候就是每家都会挂一栋，
อย่างนี้ ก็จะมีพวกสถานที่
我们家大，我们请别人来做，请办桌来做，
อิฐบล็อก ที่เอาไว้สร้าง
也有啊，咱咱彼落请一个人，那我们这几家
เหมือนเขาก็จะแบ่งเป็นห้องๆ แต่ว่าเท่าที่ดูอะคือเหมือนประมาณว่าบางห้องอะก็มีคนเข้ามาจัดนิทรรศการแล้ว แต่ว่าก็ยังมีบางห้องที่แบบว่าเขาก็ปล่อยทิ้งร้าง ทิ้งร้างว่ะ <laughs> แบบปล่อยทิ้งเอาไว้ อันนี้เป็นอะไรอะไม่รู้เหมือนกัน อ๋อ Printing ink จ้า
还没有电视，还没有歌仔戏
อ่า
戏台，然后就在那个水池那边
พาดูไปเรื่อยๆ อันนี้น่าจะเป็นเครื่องพิมพ์ของแต่ก่อน
然后巷子，我们就在
นี่เครื่องพิมพ์ ดำเนาะ อ่านี่นี่นี่เห็นละ
历代以前它在它在它在
อ๋อ นี่ห้องน้ำ เราไม่ไปห้องน้ำ
ตอนนี้เราก็อยู่ที่หลงซานนะคะ นี่เลย นี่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  แล้วก็มีประมาณนี้ คนก็จะเยอะแยะมากมาย ทางเข้าน่าจะเป็นทาง ทางนู้น ค่ะ เราก็จะเป็นประมาณนี้ อ๋อ ยาก ยากมากจ้ะ พูดจริง ยากมาก นี่ก็ประมาณนี้ ที่นี่เขาไม่ให้จุดธูปนะคะนะก็จะมีแค่ประกอบ หลงซาน Temple มีเครื่องรางเยอะมากมายไปหมดค่ะ แล้วก็รับขายด้วย รับบัตรเครดิตด้วยนะจ๊ะ แล้วก็สามารถสแกนแคตตาล็อกได้นะ ก็จะมีอธิบายบอกว่าแต่ละอันมีอะไร
มาเดินเล่นซอยตรงข้ามวัดหลงซาน วัดหลงซานอยู่นู่น ตาดา ซึ่งเราไม่ได้พาเข้าไปนะคะ อันนี้คือซอยที่อยู่ตรงข้าม น่าสนใจ นึกว่ามีอะไร อันนี้เป็น เอ็ม อาร์ ที เออแบบรถรถไฟฟ้าใต้ดิน ถ้าแบบว่ามาลงสถานีหลงซานก็ ติดอยู่กับวัดเลย
มีร้านปลาเหรอ ร้านโจ๊กแกงแกง มีผลไม้ ขนม
สวัสดีค่ะทุกคนมาเปิดคลิปแบบกลางๆ เพราะว่าจริงๆเราก็ถ่ายไปสักพักแล้ว คือตอนนี้เราอยู่แถววัดหลงซานเพื่อจะมากินโจ๊กร้านที่เขาแบบว่าอร่อยอร่อยกันก็เลย เดี๋ยวจะมีถ่ายโจ๊กให้นิดนึงว่าวันนี้เราสั่งอะไรไปบ้าง ก็จะมีพวกแบบว่าหมูกรอบที่เขาดังๆใช่ปะแล้วก็มีพวกหัวใจไส้แล้วก็ผัก แล้วก็เดี๋ยวจะมีถ่ายพวกตลาด ตลาดที่เป็นตลาดสดให้ดูด้วยเดี๋ยวก็จะแปะแปะแปะไว้ให้ ก็คือคลิปนี้จะเหมือนเดิมว่ามันอาจจะแบบตัดไปตัดมาตัดไปตัดมาต้องขอโทษนะที่นี้ด้วยนะคะ <laughs> แล้วเดี๋ยวเรา ไปดูกันว่าวันนี้มีอะไรบ้างจ้า ตลาดผลไม้ เหมือนที่ไทยเลย แต่ว่าคนเยอะมาก